สวัสดีครับ ผมชื่อตุ๊นะครับ มาใช้บริการ e-kit โดยรถผมเนี่ยเป็นรถ อิซู รุ่นซีเดียเป็นรุ่นแรก ปี 2002 ปีนี้ก็เข้าปีที่ 13 แล้วใช้มา ผมก็เริ่มมาติดกล่อง e-kit เมื่อเกือบ 3 ปีแล้ว ก็ใช้ได้ดีครับ ประหยัดดี ไม่มีปัญหาอะไร ที่เข้ามา ศูนย์บริการวันนี้เนี่ยก็คือว่า เห็นช่างบอกว่าปลั๊ก e-kit ที่แจ็คกับ กล่อง ECU ของผมเนี่ยมันหลวม ก็เลยจะมา แก้ไขนิดหน่อย ก็คือ เป็นทางเลือกหนึ่งครับที่ใช้น้ำมัน E85 คือถ้าเกิดว่าคนที่ ไม่ชอบที่จะติดแก๊ส ก็นี่ก็คือทางเลือกหนึ่งแหละครับ ก็มันก็ยังคงใช้น้ำมันอยู่ <coughs> แล้วผมอยู่กรุงเทพเนี่ย ปั๊มที่จะหาเติมก็เดี๋ยวนี้ค่อนข้างเยอะ สมัยก่อนเนี่ยโอเค อาจจะหาปั๊มเติมยากนิดนึง แต่เดี๋ยวนี้นี่มีไปรอบเลยครับ ไปที่ไหนก็เจอ และเห็นว่าเดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำการบ้านก่อนที่เราจะออกเดินทางเนี่ย เราจะสามารถ plan ไปเลยว่าเราไปทิศทางนี้เราจะไปเติมไอ E85 เนี่ยได้ที่ปั๊มไหน ครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวน ท่านที่ อยากจะ save ประหยัดเงินในเรื่องการเติมน้ำมัน ก็ลองใช้ดูครับ ลองใช้ดู เพราะว่ามีอะไรดีก็อยากจะบอกต่อกันไป นะครับ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่ารถทุกรุ่นเนี่ยติดได้หรือเปล่า ก็ควรจะมาปรึกษากับทางศูนย์ที่ติดเขาก่อนว่า รถของเราเนี่ย สามารถใช้ได้ไหม ECU มันรองรับไหม นะครับ